ตอนนี้เหลือน้อยมากครับ เพราะว่าอย่างที่ว่าซีดีเข้ามาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลสูงนะครับทำให้หนังกลางแปลงเนี่ยตอนนี้ซบเซาลงไปค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
นะครับ แต่ยังมีอยู่ครับคำว่าล้อมผ้า อย่างจังหวัดระยองก็ยังมีอยู่ฉายอยู่ที่มาบตาพุดนะครับ
อืมครับ
ส่วนอีสานก็ตามหมู่บ้านต่างๆนะฮะแต่ก็ซบเซาลงเยอะครับ
ครับข้อได้เปรียบเสียเปรียบของการไปฉายหนังกลางแปลง
อยู่บ้านเปิดแผ่นซีดีเข้าไป
ครับ
อย่างนั้นใครก็อยู่ดูในบ้านก็ได้แต่หนังกลางแปลงทุกวันนี้ที่ยังอยู่ได้คือเพราะระบบฟิล์ม
อืม อืม
นะครับ เรารักในระบบฟิล์มนะฮะพวกแผ่นซีดีพวกโปรเจคเตอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่นิยมเอามาฉายในกลางแปลง นะครับผม
อืม คือมันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมี
มีฟิล์มอยู่
คนทำฟิล์มออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ตอนเนี้ย
ถ้าตราบใดที่ยังมีคนทำฟิล์มออกมา
ยังมีอยู่ครับ ตอนนี้แลบยังผลิตอยู่
อืม อืม
นะครับ แต่อนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่ครับ ฟิล์มอาจจะหมด
อืม